มาที่เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญกันบ้างนะคะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผ่านมาสองเดือนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าโอ้โหทำไมยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะคะรัฐบาลยื้อเวลาหรือเปล่าซึ่งคุณภูมิธรรมเองนะคะแล้วก็ออกมาเรื่องผ่านผ่านกับทางโฆษกรัฐบาลด้วยว่าไม่ได้มีการยื้อเวลาค่ะก่อนหน้านี้นะคะได้มีการตั้งให้คุณภูมิธรรมเนี่ยเป็นประธานกรรมการนะคะในเรื่องของการที่จะแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการก็เป็นอนุขึ้นมาสองชุดในเรื่องของการที่จะหนึ่งรับฟังความเห็นจากทุกภาคส่วนสองก็คือเรื่องของประชามติเนี่ยควรทำกี่ครั้งแบบไหนงบเท่าไหร่ทั้งสองชุดก็จะต้องมาสรุปเพื่อให้กรรมการชุดใหญ่เนี่ยพิจารณาแต่ว่าวันนี้นะคะเป็นการรับฟังความเห็นครั้งสุดท้ายนี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีพาณิชย์ในฐานะประธานคณะกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติเพื่อแก้ไขปัญหาความเห็นที่แตกต่างในเรื่องของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพศสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะเมื่อเช้านี้ประชุมที่ทำเนียบท่านบอกว่าวันนี้เป็นการรับฟังความเห็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะสรุปค่ะเมื่อวานนี้นะคุณภูมิธรรมบอกว่าได้ไปพูดคุยกับก้าวไกลนะคะซึ่งก็มีข้อมูลบางส่วนมาแล้วก็มีการคุยกับทางวุฒิสภาสสจะมีการใช้แบบสอบถามทั้งหมดค่ะและถ้าเกิดว่านำเข้าที่ประชุมใหญ่แล้วก็เชื่อว่าปลายปีนี้นะน่าจะเสร็จสิ้นแล้วหลังปีใหม่น่าจะมีแนวทางที่จะเสนอต่อครม.ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าเอาแล้วไปคุยกับก้าวไกลเนี่ยก้าวไกลเขาเขาว่ายังไงบ้างประเมินทิศทางของเขายังไงบ้างคุณภูมิธรรมบอกว่า ขอดูภาพรวมทั้งหมดก่อนเพราะว่าไม่อยากจะหยิบประเด็นบางส่วนมาพูดเดี๋ยวมันจะกลายเป็นความขัดแย้งก้าวไกลเชิญแต่เขาไม่มาร่วมแต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ให้ความสำคัญนะก็พยายามจะเข้าไปพูดคุยได้ข้อสรุปมาจะเห็นด้วยหรือไม่อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งคุณภูมิธรรมบอกว่าความเห็นของทุกคนน่ะมันมีความสำคัญแต่มันก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบของคณะกรรมการชุดนี้ก็คือต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เสร็จภายในสี่ปีสามารถทำประชามติได้โดยไม่ผ่านกระบวนการอื่นแล้วก็ต้องทำให้ผ่านให้ได้นะคะแต่ก็ต้องดูความเห็นของผู้เกี่ยวข้องด้วยว่าเขาจะว่ายังไงพอถามว่าแล้วมันจะมีการแก้พรบประชามติไหม คุณภูมิธรรมบอกว่าเออมันต้องดูรายละเอียดก่อนเพราะว่าหลายฝ่ายเขาก็มองว่ามันจะได้เป็นการลดเงื่อนไขไงจะได้ทำให้รัฐธรรมนูญมันผ่านง่ายขึ้นนะคะคุณภูมิธรรมบอกว่าเดี๋ยวต้องดูรายละเอียดและก็จะสรุปอีกทีค่ะ
ยอมรับได้เลยว่าการขอความเห็นครั้งนี้ ก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันเหมือนกันความเห็นทุกฝ่ายเป็นแบบความเห็นที่สำคัญแต่ทั้งหมดเนี่ยต้องอยู่ภายใต้กรอบของของของคณะทำงานชุดนี้ก็คือว่าเอาให้เสร็จเร็วภายในสี่ปีนี้นะครับสามารถทำประชามติได้เลยนะครับไม่ต้องผ่านกระบวนการอื่นๆแล้วก็ทำให้รัฐธรรมนูญนี้ผ่านให้ได้เพราะฉะนั้นจะผ่านให้ได้ก็ต้องดูว่าความเห็นของผู้เกี่ยวข้องเป็นยังไงนะครับก็อันนี้ก็คือหลักการ
โอ้แล้ววันนี้นะคะมีการเชิญตัวแทน สิบห้า กลุ่มจากหน่วยงานภาครัฐด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคประชาสังคมภาคเอกชนสื่อมวลชนมาแลกเปลี่ยนข้อมูลรับฟังความเห็นด้วยก็มีบุคลากรจากองค์การต่างๆที่ไม่ได้อยู่ในคณะกรรมการมีไอลออันนี้ไอลอก็สำคัญเขามีความเห็นที่ค่อนข้างที่จะเอ่อ แตกต่างค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าเขาก็จะมาให้เหตุผลในวันนี้ด้วยมีสมัชชาคนจนมีกลุ่ม พี มูฟ มีทหารตำรวจหลายภาคส่วนเลยค่ะฝ่ายค้านอย่างก้าวไกลเนี่ยนะคะก็ก็มาด้วยเหมือนกันวันนี้ก็จะเป็นเวทีสุดท้ายถ้าข้อมูลมันยังไม่พอก็จะรับฟังข้อมูลเพิ่มเติมนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยืนยันอีกรอบนึงนะแหละว่าจะสรุปภายในสิ้นเดือนนี้จะทำให้เร็วที่สุดสิ้นปีนี้ก็จะสรุปในช่วงต้นปีหกเจ็ดเนี่ยน่าจะได้แนวทางในการเสนอให้กับครม.พิจารณานะคะการฟังความเห็นจากสสสวตอนนี้คณะกรรมการก็ได้รับข้อมูลมาบางส่วนแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะต้องรอดูเนาะเพราะว่ามีมีคณะกรรมการเนี่ยท่านก็ไปถามกกต.เกี่ยวกับเรื่องของการทำประชามตินี่แหละนะกกต.บอกว่าไงรู้ไหมกกต.บอกว่าไม่มีอำนาจตัดสินใจนะว่าจะต้องทำประชามติทั้งหมดกี่ครั้งเพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ที่รัฐบาลแต่กกต.เนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนในเรื่องของการทำประชามติต้องใช้เงินเท่าไหร่ กกต.เนี่ยไม่ได้แจ้งแต่ก็ต้องของบจากรัฐบาลอยู่ดีนะคะหลายฝ่ายก็ออกมาวิจารณ์ว่าเออเนี่ยสองเดือนมันยังไม่มีอะไรคืบเลยแต่ว่านี่ก็นี่ก็นี่ก็ได้มีความคืบหน้าใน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 
ฮะ
ระดับหนึ่งนะจากคุณภูมิธรรมเออ
คือ <coughs> ถ้าเรียกว่าการแก้เริ่มนับหนึ่งเนี่ยนะฮะ
อืม
อันนี้ก็อาจจะบอกว่าเริ่มจากที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ก่อนก็แล้วกันคือมันยังนับหนึ่งไม่ได้นะเพราะว่ายังเพิ่งจะมีคณะอนุขึ้นมาศึกษาเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ก่อนหน้าเนี่ยตอนที่ตั้งขึ้นมาก็ไปถามบางท่านที่อยู่ในคณะท่านก็ยังบอกเลยยังไม่รู้เลยว่าบทบาทหน้าที่เนี่ย
ต้องทำอะไร
ต้องทำอะไรกันบ้างเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
สี่ปีภายในสี่ปียังไงก็ต้องเสร็จแต่ถ้าเอาจริงๆเนี่ยประมาณสักสองปีครึ่งหรือสามปีมันก็เสร็จแต่ว่ารอบนี้เนี่ยภายในสี่ปีก็อาจจะอาจจะเต็มแม็ก
อืม
คือประเภทแบบเสร็จปุ๊บเลือกตั้งใหม่ปั๊บพอดีหมดวาระรัฐบาลพอดี
นายกเขาประกาศเอาไว้ไงนะคะบอกว่าคือไม่ได้บอกว่าจะต้องทำเสร็จเมื่อไหร่แต่ภายในสี่ปีนี้คือเสร็จนายกบอกว่าให้เร็วที่สุดคุณอ๋องเราต้องรอดู
อ่า อ่า ก็ เร็วที่สุดถ้ามันไม่มีอะไรเลยก็สองปีครึ่งอะเคยมานั่งคำนวณกันเนี่ยนะฮะ